พวงมาลัยพวกนี้ก็ได้เพราะคาถาอุ๋งอิ๋งนะนี่
นี่ เพิ่นก็มาน เห็นบ่นี่ได้พอคาถาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเด้นี่
แมน
เอาอยู่บ่แต่บ้านเรือนหลังนี้ขึ้นไปปุ๊บเย็นเลย นี่คือบ้านของคนแบบว่ามีบุญก็คือขึ้นไปแล้วเย็นหลังเรือนข้อยร้อนว่าซั้นข้อยบ่มีบุญตั่วพี่เปาถ่ายแต่บ้านคนก็กดไลก์แปดพัน
แต่ท่านเอ็ด
บัดนี้มีคนพร้อมก็สิไปได้เป็นหมื่นตั่วบัดนี้ สรุปสองร้อยค่ะ
บอคนคนไทยเขาบ่เบิ่งค่ะ
อืม อืม
เขาเบิ่งอันนั้น
โอ๊ยเหม็นกุยสำเร็จเอออ้ายก็ถ่ายใหม่เดี๋ยวถ่ายให้ใหม่ไปยืนใหม่ไป
แล้วเป็นพระมา
พาอย่างพาโรนามาเอามันมีอยู่ดีพี่ต้นก็เล่นไว้แหมแต่ก็จะพายน้องอามาต้นโอ้ยก็ถ่ายปกติแล้วรูปถ่ายปกติ นี่ไงพี่ต้นนี่ไง เออนั่นโอ้ยของเจ้าของกับมีพี่คูณ
ถ่ายใหม่บ่ถ่ายให้
ของเจ้าของกับมีนะแล้วตรงสาลายปกติเคยมีโทรศัพท์รุ่นเดียวกัน
โอ้
อืม
เจ้าอยู่
ผู้ไทยให้กับไทยบ่เป็น
อ้าวพี่เปาเขาบอกไทยบ่เป็นมาไทยแล้วแหม
เอากระถ่ายซื่อๆแหมกระกดถ่ายซื่อๆแหมเปียวบ่ได้ยากเด้
บ่เบิ่งหั้นเลาเอากล้องไปถ่ายมันแบบเต็มเรือนได้ได้น้อยหนึ่งแหม ไปจะถ่ายเลา
ไปมา
ได้ได้ได้
ไอ้เปิ้ลบ่ต้องไปยืนไกลยืนนี่ตรงนี้เออ
นี่เห็นบ่
แม่นแม่น
อโลมาบ่
เห็นแล้ว
นั่นล่ะเออนั่นล่ะ
เห็นเบิดเลยบ่
เห็นเบิดเลย
พี่น้อง เบิ่ง
หนึ่งสองสาม
ผู้เฒ่าพากันถ่ายรูป อุ๊ย
หนึ่งสองสามคือสิไหมปากนิดเดียว
จีน
ได้บ่ได้เด้เนาะ
โอเค
นั่นสวยเหรอเห็นบ่
เห็นบ่
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เรื่องเร็วอะ
โอ๊ยซี้แล้ว
ไปพไปเบิ่งซามไป
<coughs> น้องเอาบรรยากาศแบบก็บ่รู้ว่าสิได้มาอีกมื้อใดนะครับก็เลยคลิปนี้นะครับขอแบบถ่ายแบบบรรยากาศบ้านแบบเต็มๆนะครับผม คนอิหยังเฮ็ดบ้านเรือนก็เย็นแหมพี่น้อง มันคือคนมีบุญอีหลีเดะคนมีบารมีที่แบบเฮ็ดบ้านปึ๊บเย็นเพราะว่าเปียวขึ้นไปเมื่อวานน่ะคือแบบ เย็นแบบบ่ร้อนอะเอาจริงแม่นแม่นบ่ติดแอร์เดะก็อยู่ได้เพราะว่าลมมันผ่านตลอดแหมแบบว่า ยอมรับเลยว่าแบบต้องมีบุญบารมีอะสร้างให้เราเย็นน่ะเนาะอืมสวยงามเรือนก็ดายเบิ่งสำหรับคนที่ทันได้เบิ่งนะครับบรรยากาศนะครับให้เบิ่งบรรยากาศบ้านน้องนะครับ เป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับ ชั้นลอยนะครับโอ๊ยนั่นคือจั่งสองชั้นล่ะพี่น้อง เป็นสองชั้นเลย บ้านสองชั้นก็ได้เพราะมันหลังใหญ่มาก อืม เมื่อวานก็อันนี้ห้องน้องนะครับ อันนี้อันนี้คือห้องน้องอุ๋งอิ๋งนะ เมื่อวานก็เข้าไปถ่ายแล้วนะครับ โอ้ห้องใหญ่มาก ห้องน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นี่ สำหรับคนที่แบบว่าให้ถ่ายน้องหลายๆนะครับก็สิพยายามถ่ายนะครับ ตลอดนะครับ เดี๋ยวคลิปหนึ่งที่ยังที่ถ่ายไว้เมื่อคืนแต่ยังไม่อัพนะครับ คือทุกคนได้ดูแล้วทุกคนต้องมีรอยยิ้มแน่นอนสำหรับคลิปที่เราจะอัพ แต่น้องครับ น้องแบบน่ารักมากฝากช่องให้เปียวด้วยเมื่อคืน มีแบบว่าการแบบ แสดงแบบ ความรักนะครับ พี่น้องนะครับเมื่อคืนนะครับน่ารักน่ารักแรงนะครับก็สิคือสิบ่มีดราม่าหรอกนะครับเพราะว่าก็สิมีแบบว่าแบบ จับมือเล่นแบบว่ายกนู่นนี่นั่นนะครับเมื่อคืน <laughs> คิดว่าน่าจะมีดราม่านะครับว่าแบบเป็นหยังคือได้จับมือน้องอิหยังจั่งซี้นะครับ ก็คือปกติเปียวอะ ตลอดถ้าถ้าเดินผ่านกันหรือไปไปเจอปุ๊บสิ่งแรกที่เปียเปียวกับน้องอุ๋งอิ๋งจะทำก็คือแปะมือกันนะครับให้แบบจับมือกัน แปะมือแบบว่าเอามือมามาทาบกันไหมครับว่าแบบ แบบว่าคือจั่งเราเจอกันใหม่ใหม่จั่งซี้คือจั่งฝรั่งแบบแปะมือกันจั่งซี้ไหมครับ แล้วก็ สิมีการแบบหยอกหยอกกันแบบ แบบน่ารักอะครับ แบบว่าเอานิ้วเอานิ้วมาจิ้มแบบจิ้มไหล่กันจั่งซี้ไหมครับ จิ้มจิ้มไหล่จิ้มแบบเอวอิหยังซี้แบบน่ารักแบบว่าแบบ คือเด็กน้อยน่ะครับ แต่ว่าเปียวก็อายุหลายกว่าน้องประมาณสิบ สิบปีนะครับ เป็นพี่น้องอิ๋งสิบปีนะครับ เปียว น่ารักน่ารักเล่นกับน้องคือแบบ สนุกสนานนะครับ ก็ขึ้นฉากก็ขึ้นฉากด้วยกันนะครับ กับน้อง คันมื้อใดนางแบบคนคนข้างข้างพี่เปาจะข้างๆเวลาพี่เปาลงไปร้อง น้องก็จะเรียกให้เปียวไปยืนข้างๆน้องแบบน้องไม่มีเพื่อนก็จะไป ยืนฟ้อนอยู่ข้างน้องนะครับแล้วก็สิมีการเต้นท่านั้นท่านี้น้องก็สิมักว่าพี่เปียวพาหนูเต้นหน่อยซั้นนางก็สิมักว่าอยากพาเต้นจั่งซี้เนาะแต่เทิงอยากหัวกันกับพ้องพี่น้อง หัวเราะกันมื้อนั้นมื้อนั้นหัวเราะนาง นางว่าเป็นหยังอ้าวพี่เปียวทำไมหัวเราะหนูว่า อันนั้น อันผมนางอั่น มันมาปกหน้าบัดนี้ก็เลยแบบก็เลยหัวเราะนางนางก็ว่าพี่เปียวหัวเราะหนูทำไมว่าซั้น พี่น้อง ใหญ่อีหลีเดะ นี่ งาม ขข้างในกำลัง built in นะครับ ข้างในกำลัง <coughs> built in อยู่ built in ได้สวยมาก งานละเอียดมากเพราะพ่อเอกบอกว่า ข้างในอะคือไม่มีแบบนะครับ ก็คือพ่อออกแบบดีไซน์ไปเรื่อยๆทำเองชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับก็เลยบ้านหลังนี้ก็คือ จากความรู้สึก นะครับของพ่อเอกนะครับที่แบบ ตั้งใจเฮ็ดนะครับข้างในนะครับก็คือแบบ เฮ็ดตามที่เจ้าของอยากได้นะครับอยากได้แบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นนะครับบ่มีแบบตายตัวนะครับ มีบรรยากาศ อุ๋งอิ๋งก็นอนแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงก็สิเจอกันอีก เจอกันอีกก็ไปหาน้องอีกมื้อแลง แล้วพ่อใหญ่ต้นก็เป็นตาเย็นดีนะ ก๊อกก๊อก อันนี้ก็ เมื่อวานแม่ แม่ อั่น กับพ่อว่า อั่น สิพากันไปอิหยังเกาะ ต้องขอทะเบียนอิหยังเกาะ ขอ อั่น เรียกว่าขอใบทะเบียนบ้านครับ ก็สิพากันไปขอใบทะเบียนบ้านนะครับ ต้องใช้เอกสารนู่นนี่นั่น แล้วเพิ่นก็เว้าให้ฟังอยู่ ก็กันเองครับ มาบ้าน ก็ ก็บ่คิดว่าแบบ เออ พ่อกับแม่สิแบบต้อนรับแบบลูกลูกแบบดีขนาดนี้ครับ ก็คือกันเองครับ ได้แบบนั่งกินข้าวนำกันก็คือแบบ โอ้ ดีใจ ดีใจครับที่แบบ เพิ่นต้อนรับแบบอย่างดีนะครับ ต้อนรับแบบแฟนคลับนะครับ แล้วก็ต้อนรับแบบสมาชิกในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุก ๆ คนนะครับ อันนี้เป็นห้อง อ่า พ่อกับแม่นะครับนี่ พ่อเอกกับแม่หน่อยนะครับ ก็ใกล้สิแล้วล่ะครับพี่น้อง ก็น่าจะ ตามจริงข้างนอกคือเสร็จแล้วนะ เหลือเก็บรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ เหลือแค่ข้างใน built in เฉย ๆ นะ สีบ้านก็เหมือนแบบคล้าย ๆ สีบ้านเปียวเลยนะ แต่ว่าของเปียวจะเป็นเทา เทาอมม่วง ๆ หน่อย นะครับ เห็นน้องแบบเฮ็ดบ้านก็คิดฮอดตอนเจ้าของเฮ็ดคือกันครับ มันเป็นแบบความภาคภูมิใจของเจ้าของที่แบบครั้งหนึ่งนะครับ เราสร้างบ้านนะครับให้พ่อกับแม่นะครับ อือ ความรู้สึกก็คือแบบ เปียวเข้าใจความรู้สึกเลยว่า เราแบบไม่เคยมีบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ ไม่ ไม่เคยแบบมีเหมือนคนอื่น อะไรเงี้ย เราอยู่บ้านหลังเล็ก ๆ อยู่บ้านหลังเก่า ๆ พอเราตั้งใจทำมาปุ๊บ พอมันเสร็จปุ๊บ เปียวเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่บ้านหลังนี้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้องจะแบบภูมิใจในตัวเองมาก ๆ ที่แบบทำให้พ่อกับแม่นะครับ แล้ววันที่ขึ้นบ้านใหม่แปลว่าคนเยอะแน่นอน ฮอดมื้อนั้นเราสิไปอยู่ไสกันบัดนี้ คนก็สิหลายบัดนี้ แปลว่าคนเยอะแน่นอนนะครับ ก็ต้องรอเบิ่งนะครับว่าเสร็จวันไหนแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่วันไหนนะครับ นะครับ ทุกคนก็จะได้มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม เพราะทีมงานทีมเรากันต้องมาอยู่แล้วนะครับ ทุก ๆ คนนะครับ ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้ช่องเปียวเอกราช ลำเพลิน Official นะครับนำแหน่เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย